สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Go IT วันนี้นะครับเราจะมาสอนลง Firmware Hiveon หลายคนนะครับพยายามลง Hiveon แต่ลงไม่ได้ จะใช้ SD card ก็ทำไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ การทำแบบง่ายๆ การลง Hiveon สามารถทำได้ 2 แบบนะครับ คือ 1 ลงอัปเกรดผ่านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ในหน้าที่เราเข้าไปดูstatus นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการลงผ่าน SD card นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทั้ง 2 วิธีเลยนะครับผมทำไม่ยากครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับ โอเค Are you ready? โอเคโทน <laughs> โอไปเลย อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ Google Chrome เข้าไปที่ Google นะครับ search คำว่า Hiveon แล้วกดค้นหา เลือกอันแรกเลยนะครับ แล้วให้หาคำว่า ASIC Firmware อยู่ด้านบนนะครับ แล้วเลือก L3 วันนี้เราจะลง Firmware Hiveon L3 กดเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วเลือกที่เว็บไซต์อัปเกรดนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะดาวน์โหลดด้านล่างซ้ายมือ รอดาวน์โหลดสักครู่ คลิกที่สามเหลี่ยมนะครับ แสดงที่โฟลเดอร์ ไฟล์ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เข้าไปที่หน้า status ของเครื่อง กดไปที่อัปเกรด เลือกไฟล์ Hiveon ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ เลือกแล้วกด Open แล้วกด Flash นะครับ รอเครื่องทำการบูตสักครู่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วขึ้นนะครับ เมื่ออัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมไม่ต้องตกใจนะครับ ให้รีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้หน้า Hiveon L3 เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานกันได้เลยทำไม่ยากครับวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ SD card นะครับ สำหรับการลงแบบ SD card นะครับ ให้กลับมาที่หน้าของ Hiveon นะครับ เลือกกดที่ SD card นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ รอไฟล์ดาวน์โหลดสักครู่นะครับ เมื่อไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เสียบ SD card เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อเห็น SD card บนเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วคลิกขวานะครับ เลือกไปที่ Format นะครับ เลือก Fast 32 นะครับ แล้วกด Start นะครับ กดโอเคนะครับ เมื่อ Format เสร็จแล้วกดโอเคอีกครั้งนะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ SD card ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ กด Copy มาวางลงบน SD card นะครับ จากนั้นกดคลิกขวานะครับ เลือกแตกไฟล์ที่นี่นะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดรีเซ็ต1ครั้งนะครับ จากนั้นให้ลบไฟล์ที่เรานำมา วางบน SD card ทิ้งนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผมเราก็จะได้ SD card นะครับที่มีไฟล์ Firmware Hiveon มานะครับ เราจะมาทำการเสียบ SD card เข้ากับ Control Board นะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดสายพัดลมนะครับ ถอดสายแพรนะครับ อันนี้เราจะยก Control Board ออกมาให้เห็นเลยนะครับ เราถอด Control Board ออกมานะครับ แล้วก็หา แผ่นโฟมกระดาษนะครับ หรือ อะไรก็ได้นะครับ มารอง Control Board นะครับ ไม่ให้ตัว Control Board แนบติดกับตัวเครื่องนะครับ ไม่งั้น Control Board อาจจะช็อตได้นะครับ ต่อไปก็นำ SD card ของเรานะครับ ที่เราลงเฟิร์มแวร์เมื่อกี้นะครับ ใส่ เข้ากับตัว Control Board แบบนี้นะครับ วางบนเครื่องได้เลย เสียบสาย power นะครับ เข้า Control Board ครับ จากนั้น เสียบ power เข้า PSU ได้เลยนะครับ ตัว Control Board ก็จะติดแล้วนะครับ เห็นได้ว่ามีไฟสีน้ำเงินขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่าตัว Control Board นะครับกำลัง อ่านตัวของ SD card อยู่นะครับ รอตัว Control Board ประมวลผลสักครู่นะครับ ไฟสีน้ำเงินก็จะดับไปนะครับ จะเห็นได้ว่าไฟติดพร้อมกัน 2 ดวงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ไฟกระพริบ 5 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับผม เพียงเท่านี้ก็ลง Firmware Hiveon เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดสาย power เลยนะครับ แล้วเสียบกลับเข้าไปที่ตัวเครื่องเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ติดเครื่องได้เลยนะครับ อย่าลืมเสียบสายแลนนะครับ ครับ เมื่อเครื่องบูตแล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คในคอมพิวเตอร์กันนะครับ ครับ เมื่อขึ้นสีเขียวกระพริบแล้วนะครับ แสดงว่าเครื่อง run แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้า status ของเครื่องที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ครับ เมื่อเครื่อง run แล้วนะครับ ให้เปิดที่โปรแกรม BTC2 นะครับ ที่เราเคยดาวน์โหลดไว้ จากนั้นนะครับให้กดสแกนเพื่อค้นหา IP นะครับ ของตัวเครื่อง รอโปรแกรมสแกนหา IP สักครู่นะครับ เมื่อโปรแกรมเห็นตัว IP แล้วนะครับ กดคลิกขวานะครับ Copy นะครับ แล้วนำไปวางบนเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ กดคลิกขวาแล้วกดวางได้เลยนะครับ กดล็อกอินเข้านะครับ ตัวเครื่อง L3 ของเราก็จะเป็น Firmware Hiveon แล้วนะครับ ครับผมเห็นไหมครับ การลง Firmware Hiveon ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ทุกคนสามารถทำเองได้ที่เหมืองของตัวเองได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องการลง Firmware ไม่ผ่านนะครับ หรือยังลง Firmware ไม่เป็นนะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปสอนให้ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่อง Go IT ของเราตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย